สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ 30 นะครับ เดือน 1 2569 นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปเนาะสามัคคีแต่ว่าตัวไม่ได้เน้นเนาะ4004 ครับ ครับหลายๆแนวทางผมในช่วงนี้ไม่ได้ลงให้เนาะก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับเพิ่งยังปรับสูตรกันอยู่นะครับก็รอความมั่นใจก่อนนะครับ ลงไปแล้ว มันไม่เข้ามันก็ เสียตังค์กันเนาะนะครับก็เอาที่แนวทางที่มันยังเดินดีอยู่ ส่วนสามัคคีก็ติดต่อกันมาแล้ว 3 วันเนาะนะครับถ้าใครได้ดูแนวทางนะครับแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปให้เนาะผมโพสต์ให้นะครับ แล้วก็มาตามกันเลยนะครับสามัคคีนะครับ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ก็เน้นในที่เลข 6 แนวทางช่วงนี้ก็เบาๆกันเนาะนะครับเพราะว่าแนวทางมันเดินมาหลายวันแล้วนะครับ พอแนวทางมันเดินหลายวันมันจะเขาเรียกว่าความ มันจะเริ่มหยุดนะครับ บางแนวทางก็ เข้า 3 วัน หยุด 2 วัน บางแนวทางก็เข้าแค่ 2 วัน หยุด 2 วันนะครับอย่างไวที่สุดก็หยุดแค่ 1 วันนะครับ ก็ดูจังหวะเอาเนาะนะครับแนวทางช่วงนี้ก็เข้ามา 3 รอบแล้วนะครับสำหรับสามัคคี นะครับก็ถือว่า ถ้าใครได้ติดตามแนวทางเห็นแนวทางก็คงจะได้หลายท่านนะครับ ครับมาดูสามัคคีวันที่ 30 เดือน 1 2569 นะครับลาวสามัคคีเลขเด่นผมให้ที่ 5 กับ 6 นะครับเน้นในที่เลข 6 นะครับ 6 ก็ระวังเลข 9 ด้วยนะครับ ครับ 6 ระวังเลข 9 นะครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 60 3 ตัวก็ 360 หรือ 390 หรือ 350 ก็ได้นะครับ ก็เอาเลขเด่นทั้ง 3 ตัวนะครับมัน จับที่ 60 ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะจับ 6 ชุดก็ได้นะครับ 60 61 62 หรือจะเป็น 50 51 52 นะครับ ส่วน ไปกันต่อที่สามัคคี VIP เนาะเลขเด่น นะครับเลขเด่นก็ให้ที่ 0 กับ 9 นะครับแนวทางผมถ้าได้ 0 กับ 9 นะครับให้ลด 1 แต้มนะครับแต่ว่าเป็น 0 กับ 8 0 กับ 7 0 กับ 6 ก็บวกเพิ่มแต่ถ้าเป็น 0 กับ 9 เมื่อไหร่นะครับให้ลด 1 แต้มนะครับ ระวังเลข 8 นะครับระวังเลข 8 ฉะนั้นตัววันนี้ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นที่เลข 0 ตัวประกบก็ 4 5 6 นะครับ ส่วนชุดที่ผมเน้นก็ยังเน้นติด 60 อยู่มันจะมาตัวเดียวกันไหม นะครับสำหรับสามัคคี VIP กับ สามัคคีนะครับ 60ชอบตัวอื่นก็ได้เนาะนะครับ จะเป็น 04 หรือ 05 ก็ได้นะครับ 3 ตัวก็ได้ 406 นะครับ ก็จะเล่นตัวอื่นก็ได้เนาะ 405 406 440 หรือ 404 ก็ได้นะครับ 3 ตัวถ้าใครจับ แต่ว่าจับเลขเด่นทั้งหมดนะครับ เน้นไปที่ 0 ก็จะเป็น 06 เนาะ 06 96 86 นะครับเอาเลขเด่นจับตัวเน้นอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ 06 96 86 นะครับ ครับต่อที่ลาว VIP เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 7 กับ 8 นะครับ เน้นในที่เลข 7 นะครับใครชอบเลข 8 จับที่เลข 8 เนาะนะครับ ส่วนผมจับให้ก็คือ 70 74 75 ใครชอบ 8 ก็ 80 84 85 ผมก็ไม่อยากจะระวังเยอะเนาะเลขนะครับ แต่ว่ามันถูกตัวที่ สำคัญด้วยเนาะนะครับ 7 ก็ระวังเลข 1 ด้วยนะครับ ถ้า 7 ไม่มา 1 ก็มีโอกาสมานะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 75 นะครับ ถ้าท่านจะเอาเลขเด่นมาจับก็ 75 15 85 นะครับ เป็นตัวกันนะครับ จะจับ 6 ชุดก็ได้นะครับ 70 75 7 70 74 75 นะครับ จับไปแล้วก็เป็น 80 84 85 นะไม่ใช่ไม่ชอบ 8 ก็ 1 ก็ได้เนาะ 10 14 15 นะครับ พอ แนวทางพอมันแยกตัวเลขนะครับ ตัวแปร ตัวแทนนะครับ มันแยกออกมานะครับพอเอามาจับมันก็จะเยอะ ฉะนั้นก็เล่นตามแนวทางเนาะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับใครชอบตัวไหนก็เพิ่มเติมเอานะครับ กับหลายๆแนวทางนะครับที่หลุดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับส่วนแนวทางไหนเข้านะครับ ผมก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้ กันนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 30 เดือน 1นะครับ2569 ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ